โอ้ นักเลงอีหลีวะ เอิ้นละไต นี่ ขาฟาดคอเลย นี่แน่
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มีเด็กน้อยกวนแม่นะคะ เบิ่งแม่เพิ่นเอาขายันไว้ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านเลยจ้า นี่ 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 เป็นไดล่ะ อย่ากวนเขา กัดหางเขา หิวนมมื้อใดบ่ ปลุกเขาลุก แมลงเม่า มีเด็กน้อยกวนแม่หิวนม เบิ่ง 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 เอาขาเหยียบหางเขาไว้ ขาเหยียบหางเขาอีก เออ นะ ก็เตะเขา กวนเขา ตัวป่วน ตัวป่วน กวนเขา กวนแม่นอน แม่กำลังนอนนะ หิวนม พี่ปีก็นอนแล้วนะคะ โอ้ คักแต่ว่า นั่นน่ะ ความพยายาม แมลงก็เยอะ ความพยายามของเด็กน้อยกวนแม่ เอาขาเหยียบหางเขาอีก โอ้ นักเลงอีหลีว่ะ เอิ้นละไต สุดยอดเลย ตัวป่วนน้อย กวนเขาครับ กวนเขาแน่ นี่ ยันไว้เลย เดี๋ยวก่อน แม่สินอน แม่สินอน เป็นหยังกวนแท้ เจอพี่กาแฟครับ เบิ่ง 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 เป็นหยังเขาสิบ่ยันไว้เนาะ คักอีหลี คักอีหลี พู้น เหยียบเขาอีก เตะ เตะ เออ แมงเม่าก็หลาย ขณะนี้เวลาตี 2 ตี 2 กว่านะคะ ออกมาเข้าห้องน้ำมาเจอเด็กน้อยกวนแม่พอดี ตดใส่อะตาย ตดใส่เลย พี่ปีก็นอนนะคะพี่แม่ มองไม่เห็นพี่ปีเลย ปีนอน นี่ นี่ เอานะคะพี่ปีนอนอยู่นู่น กาแฟเข้าไปแล้ว กาแฟเข้าไปแล้ว แม่กำลังง่วงนอน ไปกวนเขา โอ้ย เจ้าของนอนอิ่มแล้วเด้ไปกวนเขา โน่นโน่นโน่น เหยียบหางเขาไว้อีก ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้แม่ตื่น แต่ไม่ยอมร้องนะคะ หิวนม เหยียบอีกแล้ว เหยียบหางเขา นี่แน่ หาฟาดคอเลย นี่แน่ บุกอย่างเดียวเพื่อที่จะให้แม่ตื่น นั่นเขาก็เลยลุก ลุกจอย ความพยายามสำเร็จจอย ไปกินวะเขาลุกล่ะ หรือกวนเขาซื่อๆ เฮ้ ไปกินนมเลย ไปเลย ไปกินนมเลย กวนเขาลุกแล้วคือบ่ไปกินล่ะ กวนเขาลุกได้แล้วแล่นหนีบ่ไปกินนม โอ้ มาปล่อยอึ <laughs> ตะกี้คือบ่ปล่อยเยี่ยว คือบ่มาฉี่ มาพอแม่ลุกแล้วมาฉี่ หือ บ่แม่นหางหล่นหมดละติ หางแม่ ไปกินนม อึแล้วแล้วไปกินนม หลอดไปดูตัวอะไรนั่นเร็วๆเร็วๆ อึ่งมากินแมงเม่าหลอดหลอดหลอด เห็นบ่นั่น ไปเถอะ ไปวะ โอ้ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ ภารกิจของหลอดสำเร็จแล้วนะคะ ปลุกแม่ลุกขึ้นมา ตัวป่วนหน่อย พุ่น ต่อสู้กับแมงเม่าแล้วบัดนี้ เอาแล้ว มองเห็นแล้ว ตัวอะไรวิ่งเนี่ย เอ้ย เอ้ย หลอดบ่น้อ อึ่ง อึ่งตัวนี้ อึ่งตัวนี้จะรอดบ่ อึ่ง อุ้ย อุ้ย เอามือเคลียร์แล้ว หาแม่ดีกว่า กินนมเลย ไปกินนมเลย กวนเขาลุกเหรอ พูด เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ค่ะ แม่ๆ บ๊ายบาย แรงเยอะเกิน